ไปกันต่อนะคะคุณชัดชัยค่ะจากจังหวัดจากกรุงเทพมหานครคสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณชัดชัยคะถามเรื่องของการขายปืนให้ร้านขายปืนนะคะลงอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยถามอายุก่อนเจ็ดสิบกว่าแล้วนะเจ็ดสิบแปดสิบนะอ่าเีนี้ปืนผมไม่ได้ใช้เลยจะขายอ่ะจะขายให้เจ้านั้นได้ไหมฮะคุณคุณน้องครับจะขายให้ร้านร้านปืนนะฮะในสมุทรสาครขายปืนต่อร้านขายปืนเขาซื้อไหมเขาซื้อลงไหม คนนั้เขาทำดึงเขาเอาครับปืนอะไรลุงปืนเก่าปืนใหม่ปืนโบราปืนปืนปืนใช้แล้วแต่ว่าใช้ไล้วมันกี่ั้งเองเมื้นได้จุดสามแปดสามนิ้วสามนิ้วของของสมิธซื้อมาเท่าไหร่ลงตรงนั้นผมซื้อมาซื้อมาห้าพันกว่าซื้อห้าสิบปีที่แล้วนะซื้อตั้งแต่ปีนู้ ตั้งแต่ผมอายุยี่สิบกว่านานมากเลยนู่นเลยนะแล้วจะขายเท่าไหร่เนี่ยจะขายเท่าไหร่เนี่ยโดนแล่นพลงถางไฟเจ้าหนึ่งเขาจะเขาจะให้ผมสองหมื่นผมบอกน้อยไปนะเพราะว่ามันของใหม่จริงๆนะคุณสอนผมเท่าไหร่รู้ไหมฮะแปดหมื่นกว่าดูแลปืนดีไหมดูแลดีไหมดีดีมากเลยน้ำมันดูแลอย่างดีเลยนะไม่ได่ยิงไม่ออกนะลุงนะถูดใส่มืออย่างนี้ไหมเนี่ย ยังงดีนะครับงเขาดูว่ารักษาดีนี่ยเขายังไกลคนทนปืนนี่ละคายังไม่ขายข้างใช่ปืนราคาแพงลงเบอร์โทรศัพท์ลงเบอร์อะไรครับเบอร์ลุงเมื่กี้ผมมือเดนมือเดนมือบ้านแล้วนี่นะเบอร์นี้ศูน2์สองเก้าย์เด็ดเเดดเชาชาชชนย์้าสองศูนย์เก้าสองศู 7080์นนะเบอร์คุณลุงนะลุงอยู่เขตไหนเนี่ยเดีแถวแถวบมามบอทองอยู่นนทบ,บุรีนนทบ,บุรีนะอโอเคเอางี้ครับลุง มี<พ>อสอ<า>งอย่างนะครับมีบสอ<า>ง<า>อย่างนะที่ลุงบอกว่าจะไปขายปืนให้ร้านปืนเขาได้ไหมอันนี้มันได้อยู่แล้วครับเพราะ<ช>ร้านปืนเขาจะมีใบอนุญาตในการครอบครองปืนก็ขายได้เลยอ๋อได้แล้วทีนี้ํานิดนึงเกิดว่าไปซื้อของขายร้านปืนนี่นะฮะเราววเวลาไปจดเราจะลบ,ล,บลบชื่อกัาเบียงของออกเนี่ยเขาเขาต้องไปด้วยไหมลุงไม่ต้องห่วงแล้วครับลุงไม่ต้องห่วงแล้วดิ่งร้านขายปืนเขารู้หมดครับมันต้องมันไม่กลัวนะ ใช่จะไปโอนลอยอย่างนี้ไม่ได้นะลุงนะเดี๋ยวเกิดเขาไม่เอาไปเป็นชื่อเขาไปเกิดเอาปืนไปใช้ตูมขึ้นมาปั๊บนายชัดใช้เจ้าของอาวุธปืนลมกระสุนปืนเกลียวกระบอกนี้ลักษณะเกลียวอย่างนี้เป็นอย่างนี้มาจากปืนของนายชัดใช้เรียบร้อยเลยผงโกนนี่นะทีนี้แล้วจตก็เรื่ดังนั้นป้องกันยังไงครับคุณคุณนนอ์ก็ไปโอนกันใช่ถูกต้องทําการซื้อขายแล้วก็โอนให้ถูกต้องทางทะเบียนเราต้องไปหรือไมต้องไปะครับ อยากทำม่อมอำนาจไปถ้าลุงทำม่อมอำนาจไปแล้วเขาไม่ไปโอนน่ะในระหว่างที่ไม่ไปโอนเราปืนไปใช้ตูมขึ้นมาล่ะนี่นี่ยของกลตรงนี้นินิกลัวตรงนี้โกมากเลยเลยนะอ๋อต้องไปด้วยนะฮะไปจะทำให้จบลุงง้จะแน่ใจว่าเราขับแล้วโอนแล้วเหมือนรถยนต์น่ะคุณน้อมเสียเวลาไหมลู้เป็นโอนเสียเวลาไหมไม่เสียไปถึงกันไปได้เลยโอนได้เลยอยู่แล้วเหมือนไปโอนโฉนดที่ดินน่ะใช่ครับเพราะว่า ทรัพย์สินที่จะต้องโอนนมีอยู่ไม่กี่อย่างในชีวิตเราหนึ่งคือที่ดินโอนโฉนดก็ทําได้เลยสองรถยนต์ก็ไปขนส่งก็โอนได้เลย3ปืนใครที่จะซื้อปืนของลุงชัดชัยนะติดต่อลุงโ2นส0 7 0 8้ออันนี้ช่วยขายแต่ว่าคนซื้อจะต้องมีใบให้ครอบครองอาวุธปืนได้นะไม่ใช่ว่าใครก็ได้นะ7 9 8 0หรือเปล่าคะ 02909207980เช่ญเจ็ด0ก0าแ8 0นเาตามนี้ครับคุณลุงครับนะสอบคครับเขคุณนะครับคุณหมอครับ